เลี้ยงม้าง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมดค่ะหญ้าสดก็ต้องตัดให้กินค่ะ เครื่องตัดหญ้าก็แปดพันห้าใช้ น้ำมันอีกนะคะ ฟางก็กินฟางแทงกราอาหารข้นก้อนเลียถ่ายพยาธิพ่อพันธุ์ ลูกลูกนะคะ ท้องทีก็สิบเอ็ดเดือนเลี้ยงติดแม่อีกหกเดือนกว่าจะ ท้องของลูกม้าจะสามารถย่อย ฟางได้ย่อยหญ้าได้นะคะ อ่ะว่ากันไปใครรักม้าสนใจม้าหมาม้าหมาม้า มาสอบถามเราได้ที่ซันฟาร์มจ้า